ผักชีเต็มเลยวันนี้ สวัสดีค่ะชนบทแดนไกล by Oley วันนี้มีลูกค้า แต่ตอนนี้ว่างก็เลยลงมาดูผักชีดู สิทุกๆคนผักชีเต็มเลย ทำเมนูอะไรกินดี หรือจะทำขนมจีน เป็น กินเป็นกับเนาะ ยำวุ้นเส้นก็ยังไม่นึกอยากกินเนาะ นะเต็มเลย สวัสดีค่ะชนบทแดนไกล by Oley นะคะวันนี้นี่ค่ะมีไส้กรอกเยอรมันนะคะแล้วก็ตำแตง วันนี้มีผักชีนะคะ ที่ปลูกอยู่ในสวนที่ถ่ายคลิปให้ดูนั่นเลยค่ะ แล้วก็มีต้นหอมนะแล้วก็มีสลัดนะ อุ้ยร่วง อุ้ย นี่แล้วก็มีเส้นหมี่นะคะ ไม่ ได้ลวก เส้นขนมจีนนะคะเอาเส้นหมี่ แต่ในจานนี้ก็เต็มแล้ว อันนี้ ตรงนี้คือ ขิงนะคะขิง กินกับไส้กรอกอร่อย นะ นี่แบ่งกินอย่างนี้เลย กำลังร้อนๆเลย เส้นหมี่ขาว ลวกแต่ดูเส้นจะ ไม่ค่อยเหนียวนะเส้น หมี่ขาวของเวียดนามเนาะ ก็จะประมาณนี้นะก็อร่อยเหมือนกันนะกินได้ นี่ ตำแตงค่ะ ใส่พริกเยอะเหมือนกัน อันนี้ผักเยอะอะเขียวเต็มเลย <laughs> ผักเขียวเต็มเลยวันนี้ ผักเยอะ ตำแตงครึ่งลูกนะได้ แตงมาราคาไม่แพงเท่าไหร่ไม่น่าจะถึง1 ยูโรนะแฟนก็เลยซื้อมา2 ลูก ทำสวนก็ยังทำไม่ได้ วันนี้ลองไป พรวนดินดู ดิน ยังแฉะเนาะ แฉะมาก ต้องรออีกสัก น่าจะอาทิตย์หน้า น่าจะ พรวนได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูเนาะ มาค่ะ มาทานด้วยกันอร่อย นี่ไส้กรอกเยอรมัน เราต้ม ให้เขาสุกแล้วก็ทอดนะคะ เนี่ยจะเนียนมาลักษณะอย่างนี้อร่อย กินกับขิง ขิงแก่แล้ว อร่อย มีพริกสดอยู่ แต่อยู่ในช่องแข็งมาก ไม่เอามากินเพราะว่าวันนี้เรากินตำแตง ก็โอเคแล้ว ก็เผ็ดแล้วเนาะ แล้วก็จะมีขิงเนี่ย ขิงแก่ ก็ รสชาติเผ็ดเหมือนกันนะ อร่อยค่ะ ตำแตงอะเผ็ดนะคะ ใส่พริกเยอะ พริกแห้งหลายเม็ดเหมือนกันนะ วันนี้ฝน ตกแล้วก็แดด แล้วก็ ตกหน่อยๆนะคะ มีแดดแล้วก็มืดๆนะคะ ไม่ แดดไม่ทั้งวันเนาะ แต่ก็หนาว ตอนเช้าติดลบ 3 องศา อยู่ที่นี่ ต้องทำใจเกี่ยวกับอากาศเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหิมะ แต่เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มอุ่นแล้วนะคะ อากาศ เดี๋ยวก็จะได้พรวนดิน ทำสวนเนาะ วันนี้ใส่ผักเต็ม <laughs> เต็มถาดเลย เนี่ยรากผักชีขาวๆ กินได้เลย ไม่จำเนื้อเดี๋ยว มา
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're alright, but you should know it. Been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมากๆ
Even if you're gone, I won't
แต่จะมองไม่เห็นตำแตงนะ
All I know,
อร่อยนะ
I need, and I ain't changing.
ใส่ผัก
If you're gone, I will remember.
เต็มเนาะ
You're all I know, what I need, and I ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะก็จะ มาอัปเดตให้ดูว่าโอ้ วันนี้ มีผักชีที่เก็บอยู่ในสวนนะคะ เอามากินกับ ตำแตงแล้วก็มีไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วก็จะมี เส้นหมี่ขาวนะคะ เส้น ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่แต่อร่อยนะใช้ได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันไหน เข้าสวนทำสวนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ